เสียงลมพัดผ่านลำไผ่เบาๆในยามเช้า หมอกบางลอยต่ำเหนือพื้นดิน พี่กันนั่งนิ่ง มือวางบนตัก สายตามองลำธารที่ไหลผ่านตรงหน้า น้ำไหลเร็ว แต่ใจกลับรู้สึกช้าลงอย่างประหลาดน้าหน่องเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน หลวงพ่อครับ ผมสังเกตว่าช่วงหลังๆ ผมไม่ค่อยคิดอะไรแล้วนะครับ เหมือนมันรู้เอง ทำเอง ตัดสินใจเองเร็วมาก แบบนี้เรียกว่าจิตไหมครับ พระเซนไม่ตอบทันที ท่านหยิบก้อนหินเล็กๆ จากพื้นดิน โยนลงไปในลำธาร เกิดคลื่นวงเล็กๆ แผ่ออก แล้วก็หายไป เมื่อกี้โยมเห็นอะไร พระเซนถามเสียงเรียบน้าหน่องตอบทันที เห็นน้ำกระเพื่อมครับ พระเซนพยักหน้า แล้วโยมเห็นน้ำหรือเห็นการกระเพื่อมน้าหน่องชะงัก พี่กันเริ่มรู้สึกบางอย่างในอก มันเหมือนอาการเล็กๆ ที่ขยับขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว พระเซนพูดต่อช้าๆ คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นจิต แต่เห็นอาการแล้วเข้าใจว่าเป็นจิต คำว่าอาการตกลงในใจพี่กันเหมือนหินอีกก้อน ไม่แรงแต่ลึก หลวงพ่อหมายถึงอะไรคะ พี่กันถาม พระเซนยิ้มบางๆ อาการคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต แต่ไม่ใช่จิต ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไผ่เสียดสีกันเกิดเสียงแผ่วเบา ความไว ความนิ่ง ความรู้สึกว่าไม่ต้องคิด ทั้งหมดนั้นคืออาการน้าหน่องเริ่มขมวดคิ้ว แต่ถ้ามันไม่คิดแล้วมันรู้ได้ยังไงครับหลวงพ่อ พระเซนมองตรงไปข้างหน้า สัญชาตญาณก็ไม่คิด สัตว์ก็ไม่คิด แต่สัตว์ไม่รู้จักจิต คำพูดนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างสะดุดในอากาศ พี่กันเริ่มรู้สึกได้ว่า ในใจตัวเองมีความพยายามจะเข้าใจ และทันทีที่รู้สึกเช่นนั้น พระเซนก็พูดขึ้นราวกับเห็น อาการอีกอย่างหนึ่งของสัญชาตญาณคือความอยากเข้าใจ พี่กันใจหายวาบ เหมือนถูกมองทะลุ พระเซนกล่าวต่อ เมื่อใดที่เธอรู้สึกว่า อ๋อ ใช่แล้ว นี่แหละ ฉันเจอแล้ว ให้รู้ทันทีว่า นั่นยังเป็นอาการน้าหน่องเริ่มขยับตัว แล้วจิตจริงๆ เป็นยังไงครับหลวงพ่อ พระเซนหลับตาลงชั่วครู่ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งมาก จิตไม่ตื่นเต้น จิตไม่ประกาศ จิตไม่รีบจะสรุปอะไร พี่กันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในใจเริ่มช้าลง ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความไม่ไปต่อ พระเซนลืมตาขึ้น อาการจะมาเป็นสัญญาณเสมอ เช่น รู้สึกเบา รู้สึกโล่ง รู้สึกมั่นใจ รู้สึกเหมือนหลุด แต่ถ้าเธอเข้าไปเป็นสิ่งนั้น เธอจะไม่เห็นจิต คำว่า เข้าไปเป็น ทำให้พี่กันสะดุ้งเล็กน้อย เธอเริ่มเห็นบางอย่าง ไม่ใช่ภาพ แต่เป็นการเคลื่อนไหวภายใน ความรู้สึกบางอย่างกำลังเกิด และมีใครบางคนกำลังจะคว้ามัน ทันใดนั้น พระเซนพูดขึ้นอีก จิตไม่เคยรีบจะเป็นอะไร มีแต่สัญชาตญาณที่รีบจะใช่ บรรยากาศเงียบลง แม้แต่เสียงลำธารก็เหมือนห่างออกไป พระเซนกล่าวช้าๆ ชัดๆ วันไหนที่โยมรู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจเก่งขึ้น เร็วขึ้น แม่นขึ้น อย่าเพิ่งดีใจน้าหน่องกลืนน้ำลาย พี่กันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบเบาๆ เพราะนั่นอาจไม่ใช่จิต แต่มันคือสัญชาตญาณที่ฉลาดขึ้น พระเซนหยุด ปล่อยให้คำพูดตกลงไปในความเงียบ และอาการที่อันตรายที่สุด คือการไม่สงสัยตัวเองอีกเลย ลมสงบลง หมอกเริ่มบาง พี่กันรู้สึกได้ว่า วันนี้ไม่ใช่วันที่ได้คำตอบ แต่เป็นวันที่เริ่มเห็นว่า สิ่งที่เคยคิดว่ารู้ อาจเป็นเพียงอาการหนึ่งเท่านั้น พระเซนลุกขึ้นยืน กล่าวประโยคสุดท้ายก่อนเดินจากไป ถ้าเธอเห็นอาการ เธอยังอยู่ใกล้จิต แต่ถ้าเธอหลงอาการ เธอจะไม่มีวันเห็นจิตเลย และในความเงียบนั้นเอง บางอย่างในใจพี่กันเริ่มไม่ขยับต่อ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่เห็นอยู่นั้น คืออะไร
พระเซนเดินหายเข้าไปในแนวไผ่ เสียงฝีเท้าท่านเบามาก ราวกับไม่ตั้งใจให้ใครได้ยิน แต่ยิ่งเบา ยิ่งเหมือนทิ้งร่องรอยไว้ในใจ พี่กันยังนั่งอยู่ที่เดิม เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างค้าง ไม่ใช่คำถาม แต่เป็นความไม่แน่ใจที่เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆน้าหน่องถอนหายใจยาว แปลกนะพี่ ผมรู้สึกเหมือนจะเข้าใจ แต่ยิ่งคิดจะจับ มันยิ่งหลุด พี่กันพยักหน้า ฉันก็เหมือนกัน เหมือนมันมีอะไรทำงานอยู่ แต่พอจะมองมันก็หายไป น้าหน่องเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆ หรือว่านี่แหละ จิต คำพูดนั้นเพิ่งจบ เสียงไม้ไผ่หักเบาๆก็ดังขึ้นด้านหลัง พระเซนกลับมาอีกครั้ง เหมือนรู้ว่าคำนี้จะถูกพูด โยมพูดคำอันตรายออกมาแล้ว เสียงท่านยังนิ่งเหมือนเดิม น้าหน่องสะดุ้ง พี่กันหันไปมองทันที คำว่า หรือว่านี่แหละ พระเซนพูด คือประตูของความหลงขั้นละเอียด ท่านนั่งลง หยิบใบไม้แห้งขึ้นมาใบหนึ่ง วางบนฝ่ามือ โยมเห็นใบไม้นี้ไหม ทั้งสองพยักหน้า พระเซนกำมือช้าๆ ใบไม้หายไป ตอนนี้ใบไม้ยังอยู่ไหมน้าหน่องตอบทันที อยู่ครับ อยู่ในมือหลวงพ่อ พระเซนคลายมือ ใบไม้ร่วงลงพื้น เมื่อกี้โยมไม่ได้เห็นใบไม้ โยมเห็นความคิดว่ามันยังอยู่ พี่กันเริ่มรู้สึกเสียวาบในอก เหมือนคำพูดนั้นกำลังชี้มาที่อะไรบางอย่างในตัวเธอ พระเซนกล่าวต่อ จิตกับสัญชาตญาณทำงานเร็วพอๆกัน แต่ต่างกันตรงจุดเดียว สัญชาตญาณจะรีบสรุป จิตจะไม่รีบไปไหนเลยน้าหน่องขมวดคิ้ว แต่บางครั้งผมไม่ได้สรุปนะครับ มันรู้ขึ้นมาเฉยๆ พระเซนพยักหน้า นั่นแหละ สัญชาตญาณขั้นละเอียด คำว่าขั้นละเอียดทำให้บรรยากาศหนักขึ้นทันที สัญชาตญาณไม่ต้องคิด ไม่ต้องใช้เหตุผล มันเกิดจากความเคยชินที่สะสมมา พี่กันเริ่มเห็นภาพบางอย่าง ประสบการณ์ ความจำ การเรียนรู้ ทั้งหมดเหมือนหลอมรวมกันเป็นการรู้ทันที พระเซนมองพี่กัน โยมเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม พี่กันไม่ตอบ เพราะทันทีที่คิดจะตอบ เธอเห็นความอยากจะถูกต้องโผล่ขึ้นมา พระเซนยิ้ม นั่นแหละ อาการอีกตัวหนึ่งน้าหน่องเริ่มรู้สึกอึดอัด แล้วจิตล่ะครับหลวงพ่อ ถ้ามันไม่รีบ ไม่สรุป ไม่อยาก เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันทำงานอยู่ พระเซนมองลำธาร โยมเคยเห็นเงาสะท้อนในน้ำไหม เคยครับ เงานั้นเคลื่อนไหวตามน้ำ แต่เงาไม่เคยคิดจะขยับเอง พระเซนหันกลับมา สัญชาตญาณเหมือนเงา จิตเหมือนน้ำ พี่กันรู้สึกเหมือนมีอะไรในอกเริ่มนิ่ง ไม่ใช่เพราะเข้าใจ แต่เพราะหยุดพยายามจะเข้าใจ พระเซนพูดต่อ เมื่อเงาดูฉลาดขึ้น คนจะคิดว่าเงาคือของจริง น้าหน่องนิ่งไป คำพูดนั้นเหมือนทิ่มลึก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าสัญชาตญาณที่ไวขึ้น คือการตื่นรู้ พระเซนเว้นจังหวะ แล้วพูดชัดขึ้น แต่จิตไม่เคยอวดความไว จิตไม่เคยบอกว่า ฉันรู้แล้ว พี่กันเริ่มสังเกตได้ว่า ในขณะที่ฟังมีบางช่วงที่ไม่มีใครฟังเลย ไม่มีเธอ ไม่มีเสียงในหัว มีแค่การรับรู้โล่งๆ พอเธอรู้ตัว มันก็หายไป พระเซนหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องเสียดาย ถ้าเธอเสียดาย แปลว่าเธอกลับไปอยู่กับอาการแล้ว น้าหน่องยิ้มเจือนๆ แสดงว่าที่ผ่านมาผมหลงอาการเยอะเลยใช่ไหมครับ พระเซนส่ายหน้า ไม่ใช่หลง แต่ไม่เคยเห็น การหลงต้องมีตัวตนก่อน แต่ส่วนใหญ่ยังไม่ทันมีตัวตนก็วิ่งตามอาการแล้ว คำพูดนั้นเงียบแต่หนัก พี่กันเริ่มเข้าใจว่า อี พี นี้ไม่ใช่เรื่องการแยกว่าอะไรคืออะไร แต่เป็นเรื่องของการไม่รีบเป็นอะไรเลย พระเซนลุกขึ้นอีกครั้งก่อนพูดทิ้งท้าย ถ้าโยมอยากรู้ว่าจิตทำงานเมื่อไหร่ ให้ดูช่วงที่ไม่มีใครรีบเข้าไปอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านเดินจากไป ทิ้งความเงียบไว้เหมือนเดิม พี่กันกับน้าหนองนั่งนิ่ง ไม่มีคำถาม
ลมเริ่มพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไผ่เสียดสีกันจนเกิดเสียงคล้ายกระซิบ พี่กันรู้สึกเหมือนเสียงนั้นไม่ได้ดังอยู่ข้างนอก แต่มันกำลังเคลื่อนผ่านภายในน้าหน่องขยับตัวเหมือนร่างกายไม่รู้จะวางตัวเองไว้ตรงไหน พี่กัน เขาเรียกเบาๆ ผมเริ่มสับสนแล้ว เหมือนมีใครบางคนกำลังดูทุกอย่าง แต่พอผมจะหันไปดูว่าใคร มันก็ไม่มีใครเลย พี่กันหลับตา คำพูดนั้นกระทบอะไรบางอย่างในตัวเธอ เพราะเธอเองก็รู้สึกแบบเดียวกัน ยังไม่ทันที่ใครจะพูดต่อ เสียงพระเซนก็ดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของลำธาร ดีแล้วที่เริ่มสับสน ทั้งสองหันไปมอง พระเซนยืนอยู่ตรงนั้นราวกับไม่เคยจากไป ความสับสนคือสัญญาณว่าความเข้าใจเก่ากำลังแตก ท่านนั่งลงช้าๆ วางไม้เท้าไว้ข้างกาย ตอนนี้โยมทั้งสองกำลังเข้าใกล้เส้นบางๆ ระหว่างจิตที่เห็นกับสัญชาตญาณที่แกล้งเป็นผู้เห็น น้าหน่องกลืนน้ำลาย มันต่างกันยังไงครับหลวงพ่อ ผมรู้สึกว่ามันแทบจะแยกไม่ออกเลย พระเซ็นยิ้ม เพราะมันไม่ต้องแยก คำตอบนั้นทำให้พี่กันสะดุด เหมือนพื้นใต้เท้าหายไปชั่วขณะ ถ้าโยมพยายามแยก โยมกำลังให้สัญชาตญาณทำงาน พระเซ็นหยิบก้อนหินเล็กๆจากพื้น โยนลงลำธาร คลื่นกระเพื่อมแผ่ออกเป็นวง ใครทำให้คลื่นเกิด น้าหน่องตอบทันที ก้อนหินครับ พระเซ็นส่ายหน้า ถ้าไม่มีน้ำ ก้อนหินจะทำอะไรไม่ได้ พี่กันเริ่มเห็นว่าคำตอบเร็วเกินไปมักจะพาไปผิดเสมอ พระเซ็นพูดต่อ สัญชาตญาณคือก้อนหิน จิตคือน้ำ แต่ปัญหาคือ คนจำนวนมากตกหลุมรักก้อนหิน น้าหน่องมัวเราะแห้งๆ เพราะมันเห็นผลเร็วใช่ไหมครับ พระเซ็นพยักหน้า ใช่ ไว ชัด รู้สึกว่าคุมได้ พี่กันขมวดคิ้ว แล้วจิตล่ะ ทำไมมันดูเงียบ ดูเหมือนไม่ทำอะไรเลย พระเซ็นมองเธอนานกว่าปกติ เพราะจิตไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนเสียงบางอย่างดับลงในใจพี่กัน ความอยากเข้าใจ ความอยากได้คำตอบ ความอยากไปต่อ ทั้งหมดเงียบไปชั่วขณะ พระเซ็นกล่าวต่อ จุดอันตรายที่สุดไม่ใช่ตอนที่โยมไม่รู้ แต่คือตอนที่โยมรู้สึกว่าฉันกำลังเห็นจิต น้าหน่องสะดุ้ง แสดงว่าถ้าผมรู้สึกว่าผมกำลังรู้ตัว นั่นอาจไม่ใช่จิต พระเซ็นพยักหน้าเบาๆ นั่นคือสัญชาตญาณที่สวมเสื้อผ้าของผู้รู้ บรรยากาศเริ่มแน่น เหมือนอากาศหนักขึ้น พี่กันเริ่มสังเกตว่า ทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่าถูก จะมีความอุ่นบางอย่างแผ่ขึ้นมาในอก พระเซ็นเหมือนอ่านออก ความอุ่นนั้นคือรางวัลของสัญชาตญาณ มันให้รางวัลเพื่อให้โยมเชื่อมันต่อไป น้าหน่องเงียบ เขาเริ่มเห็นภาพประสบการณ์ในอดีต ช่วงที่เข้าใจอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกดี รู้สึกเหนือ รู้สึกว่าไปถึงแล้ว พระเซ็นพูดช้าๆ ชัดทุกคำ จิตไม่ให้รางวัล จิตไม่ลงโทษ จิตไม่ยืนยันว่านี่คือของจริง พี่กันเริ่มรู้สึกกลัวเล็กน้อย ไม่ใช่กลัวพระเซ็น แต่กลัวการไม่มีที่ยึด ถ้าอย่างนั้นเราจะอยู่กับอะไรคะหลวงพ่อ พระเซ็นยิ้มอ่อน อยู่กับสิ่งที่ไม่ต้องอยู่ คำตอบนั้นทำให้ทุกอย่างนิ่งสนิท ลำธารยังไหล ใบไผ่ยังไหว แต่ภายในเหมือนเวลาหยุด เมื่อใดที่ การเห็นไม่ต้องมีผู้เห็น เมื่อนั้นจิตกำลังทำงาน พี่กันไม่เข้าใจ แต่น่าแปลก เธอไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเข้าใจ น้าหน่องรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังคลาย ไม่ใช่ปมความคิด แต่เป็นความพยายามทั้งก้อน พระเซ็นลุกขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะพูดทิ้งไว้ ตอนนี้โยมเริ่มเห็นเงา แต่ยังไม่จำเป็นต้องไล่มัน ถ้าโยมไล่ โยมจะกลายเป็นเงาซะเอง ท่านเดินจากไปช้าๆ ทิ้งความเงียบที่หนากว่าเดิม พี่กันกับน้าหน่องนั่งนิ่ง ไม่มีใครพูด เพราะไม่มีอะไรให้พูด แต่ลึกๆ ทั้งสองเริ่มรู้ว่า เรื่องนี้กำลังจะเข้าสู่จุดที่ ถ้าพลาดเพียงนิดเดียว อาจหลงไปไกลกว่าที่เคยหลงมาแล้วทั้งหมด และนั่นคือจุดที่ ชุดที่สี่จะเริ่มเปิดประตูที่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ประตูของความรู้ตัวที่ไม่มีเจ้าของ
ความเงียบหลังการจากไปของพระเซน ไม่ใช่ความเงียบธรรมดา มันไม่ใช่การไม่มีเสียง แต่เป็นการที่เสียงทั้งหมดไม่มีความหมาย พี่กันนั่งนิ่ง ดวงตาเปิดอยู่ แต่ไม่เหมือนกำลังมองอะไรน้าหน่องรู้สึกเหมือนตัวเองหายไปครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่หายแบบตาย แต่หายแบบไม่ถูกเรียกใช้ เขาขยับมือ รู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหว แต่ไม่พบใครเป็นคนขยับ ความรู้สึกนั้นทำให้ใจเต้นแรง สัญชาตญาณเริ่มทำงานทันที นี่มันอะไร นี่ใช่ไหม หรือเรากำลังจะเข้าใจแล้ว พี่กันรับรู้ถึงการสั่นนั้นโดยไม่ต้องมอง เธอเองก็รู้สึกคล้ายกัน แต่ต่างกันตรงที่ เธอไม่รีบ ความรีบ คือกลิ่นของสัญชาตญาณ น่อง พี่กันพูดเบาๆ ลองไม่ตามมันดูไหมน้าหน่องกลืนน้ำลาย เขารู้ว่าที่พี่กันพูดไม่ใช่ความคิด มันคือการชี้ เขาหยุด ไม่พยายามสงบ ไม่พยายามดู ไม่พยายามรู้ เพียงแค่ไม่ไปต่อ ในวินาทีนั้น ความพยายามทั้งก้อนเหมือนตกลงจากไหล่ ลมหายใจยังอยู่ ความคิดยังเกิด แต่ไม่มีใครเข้าไปจับ ทันใดนั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น ไม่ใช่ความโล่ง ไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่ความว่าง แต่มันเหมือนทุกอย่างกำลังทำงานของมันเอง โดยไม่ต้องมีศูนย์กลางน้าหน่องตกใจ สัญชาตญาณพยายามแทรก นี่แหละ นี่แหละจิต นี่แหละที่เขาพูดถึง ทันทีที่ประโยคนั้นเกิด บางอย่างก็กระตุก ความแน่นกลับมา เบาบาง แต่ชัด พี่กันเห็น ไม่ใช่เห็นด้วยตา แต่เห็นการกลับมา นั่นแหละ เธอพูดเบาๆ มันเข้ามาอีกแล้วน้าหน่องพยักหน้า เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่อันตรายไม่ใช่ความคิดหยาบ แต่คือความคิดที่พูดว่า ฉันเข้าใจแล้ว ความรู้ตัวแท้ไม่เคยประกาศตัว มันไม่บอกว่า ฉันมาแล้ว ฉันถูกต้อง ฉันเหนือกว่า มันไม่พูดอะไรเลย ลำธารยังไหล แต่คราวนี้ไม่มีใครนั่งฟังมัน เสียงน้ำไม่ได้ถูกแปล ไม่ได้ถูกตีความ ไม่ได้ถูกนำไปใช้ มันเป็นเพียงเสียง และในวินาทีนั้น พี่กันรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ความลึก ไม่ใช่ความพิเศษ แต่มันคือความธรรมดาที่ไม่มีผู้ครอบครอง ความคิดเกิด ดับ เกิด ดับ แต่ไม่มีใครเก็บสถิติ นั้นหน่องเริ่มเห็นว่า จิตไม่เคยทำงาน มันไม่ใช่ผู้กระทำ มันคือพื้นที่ที่การกระทำเกิดขึ้น และทันทีที่เขาเห็นเช่นนั้น สัญชาตญาณก็รีบเข้ามา อันนี้แหละ ระดับสูง ต้องรักษาไว้ ความตึงเกิดขึ้นเล็กน้อย พี่กันส่ายหน้า ช้าๆ แทบมองไม่เห็น ถ้าต้องรักษา แสดงว่ามันไม่ใช่ คำพูดนั้น ตัดบางอย่างขาด ความพยายามจะคงสภาวะ หลุดออกไป ทันใดนั้น สิ่งที่เหลือ ไม่ใช่ความว่าง ไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นการดำรงอยู่ที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย และตรงจุดนี้เองที่อันตรายที่สุด เพราะคนจำนวนมากจะหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วเรียกมันว่า จบ ทั้งที่จริง นี่เป็นเพียงประตูแรก ประตูที่ใครเผลอเอาชื่อไปติด จะกลายเป็นกรงทันที เสียงพระเซนดังขึ้นอีกครั้ง จากที่ไหนไม่รู้ ถ้าโยมรู้ว่าโยมอยู่ตรงไหน โยมก็ออกจากตรงนั้นแล้ว พี่กันยิ้มน้าหน่องหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะเข้าใจ แต่เพราะไม่มีอะไรให้เข้าใจ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ลึกกว่าเดิม และในความเงียบนั้น มีบางอย่างกำลังรออยู่ สิ่งที่ไม่ใช่ประสบการณ์ ไม่ใช่สภาวะ ไม่ใช่ความรู้ แต่ถ้าใครพยายามเอื้อมไปหา จะหลงทันที นั่นคือเหตุผลว่า ชุดที่ห้า ไม่สามารถเดินเข้าไปได้ มันจะต้องเกิดขึ้นเอง
พระเซนไม่ได้กลับมานั่ง แต่คำของท่านยังอยู่ ไม่ใช่ในอากาศ แต่อยู่ในช่องว่างระหว่างการรับรู้ พี่กันรู้สึกเหมือนบางอย่างในตัวเธอกำลังถูกปลดออก ทีละชั้น โดยไม่มีใครมาปลดน้าหน่องนั่งนิ่ง คราวนี้ไม่พยายาม ไม่พยายามแม้แต่การไม่พยายามก็ถูกวางลง ลมหายใจยังเข้าออก แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ความคิดเกิด แต่ไม่มีคำว่า ความคิดของฉัน สัญชาตญาณยังทำงาน ยังเตือน ยังระแวง ยังคอยปกป้อง แต่คราวนี้มันทำงานเหมือนเสียงลม ไม่ใช่คำสั่ง พี่กันเริ่มเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จิตไม่เคยต่อสู้กับสัญชาตญาณ ไม่เคยเอาชนะ ไม่เคยควบคุม ทั้งหมดที่เคยเข้าใจว่าเป็นการปฏิบัติ แท้จริงคือการเลือกข้าง แต่จิตแท้ไม่เลือก มันเห็น แล้วก็จบ ทันทีที่เห็น ไม่มีใครต้องเอาไปใช้น้าหน่องรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังพยายามจะสรุป นี่คือขั้นสูง นี่คือของจริง นี่คือสิ่งที่ต้องรักษา เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ความแน่นกลับมา แล้วก็หายไป เพราะไม่มีใครจับมัน พี่กันหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่หัวเราะเพราะเข้าใจ แต่หัวเราะเพราะเห็นความพยายามนั้น ล้มเหลวอย่างอ่อนโยน พระเซนเคยพูดไว้ แต่ไม่มีใครเคยฟังจริง จิตไม่หลุด เพราะมันไม่เคยถูกจับ ในวินาทีนั้นน้าหน่องรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง ถูกถอดออกจากกลางอก ไม่ใช่กิเลส ไม่ใช่อัตตา ไม่ใช่ความหลง แต่คือผู้ที่พยายามจะหลุด เมื่อผู้พยายามหายไป ไม่มีคำว่า หลุดหรือไม่หลุด มีเพียงการดำรงอยู่ที่ไม่ต้องอธิบาย ลำธารยังไหล ป่าไผ่ยังไหว โลกยังหมุน แต่ไม่มีใครต้องรับรู้มันเพื่อให้มันเป็น และตรงจุดนี้เองคือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะถ้ามีใครลุกขึ้นพูดว่า ฉันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ความจริงไม่ต้องการพยาน ไม่ต้องการผู้บรรลุ ไม่ต้องการผู้เข้าใจ มันเพียงเป็น โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของ พี่กันลุกขึ้น น้าหน่องลุกตาม ไม่มีคำลา ไม่มีบทสรุป เพราะถ้ามีบทสรุป แสดงว่ายังมีเรื่องให้จบ ก่อนเดินจากไป เสียงพระเซ็นดังขึ้นอีกครั้ง เบาจนแทบไม่ใช่เสียง ถ้าโยมคิดว่านี่คือจุดหมาย แสดงว่ายังเดินไม่ถึงทาง ทั้งสองหยุด ไม่เพื่อคิด ไม่เพื่อถาม แล้วก็เดินต่อ โดยไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน และนั่นแหละ คือประตูที่ยังไม่ถูกเปิด